นะครับอันนี้ผมตามตั้งแต่เราออกจากบ้านเราไปทำสิ่งประกอบ
ถอดแมสหน่อยครับ
ถูกไหมเราถูกไหม
ถอดแมสหน่อยฮะ
แล้วทำไมถึงออกมาทำแล้วนะ
ไหนเดียวนะ
จับอยู่ที่เนี่ย
บอกเป็นเรื่องจริงครับว่าเราไปเอา
คน โทรหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ดี เพราะว่ามันจะได้
ต้องศาลจังหวัด
ตัวน้องแนนเนี่ยเขามีหมายจับแทรกมาปากเกร็ดใช่ไหมครับทีนี้ก็ผมไปตามตัวได้ที่ลำลูกกาผมก็ไปแสดงหมาย ทีนี้เขาก็รับว่าเป็นคนเดียวกันตามหมายจับแล้วก็โกยลักทรัพย์ที่บ้านลานทองครับ บันทึกจับกุมนะครับพอทำเสร็จปั๊บขอส่งที่โรงพักปากเกร็ดควบคุมตัว สี่สิบแปดชั่วโมง ถ้าเกิดพี่มีมีอะไรก็มาเยี่ยมที่โรงพักปากเกร็ดได้นะครับ เขียนชื่อนามสกุล ชื่อ ชื่อนามสกุล
สั่ง
คุณนา คุณสีบ้านนะ ตามหมายจับจังหวัดนนทบุรีจานห้าจุดสองครับสองห้าหกฐานเนี่ย
เข้าไปรุ่นเลยนะไม่ทำได้รถตอนอยู่
ประมาณนี้ครับ ให้การรับสภาพปฏิเสธรับสภาพ ตามหมายนี้ ตัวตายที่สามเลยนะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวบอกได้แล้ว ไม่มองฝุ่นหรอก
โอ้ฝืดฝืดไปหมดเลยพี่
ฝุ่นเนี่ยฝุ่น
ตายเลย
ครับครับนะครับ
นี่ถ่ายเนี่ยท่าเยอะดิ
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ผมต้องมีวิดีโอเลยมีอินเตอร์
ได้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 
ไม่เป็นไรเอาไป
หมดของภาพแล้ว
เดี๋ยวลองแป๊บนึง
จับผู้ต้องหาของหมดแล้วครับ
จับตามหมายจับนะ
ต้องตั้ง
เห็นไหมอ๋อ
ครับเล่นโอเคเรียบร้อยครับ
อ่า เชิญครับ
ลงเลย
อ่ะนี่อันนี้
ลักทรัพย์ในเคหสถาน
อันนี้ฝากให้ญาติเขาหน่อยครับเดี๋ยวญาติ
เนี่ยคุณสามที่อะไรประกันตัวเท่าไหร่ว่าเวรเท่าไหร่เนี่ยลักทรัพย์ในสถานหมด ที่ศาล กี่หมื่น แล้วที่นี่หกหมื่น
บ้าน
ยังไงนะพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่ร้านทองครับเป็นไง
ก็คือเดินเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ไปเปิดประตู ไปถอดกล้องแล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน ก็ขึ้นไปเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปหยิบทองเขาเลย
มีมีอะไรมั่งวันนั้นที่หยิบไป
มี
ที่เท่าที่จำได้
ที่เท่าที่จำได้มีสร้อยคอกับสร้อยข้อมือ
กี่อย่าง
ใช่
เอาไปกี่อย่างกี่อย่างประมาณ
สร้อยสร้อยคอเส้นหนึ่งแล้วก็สร้อยข้อมือ
แค่แค่สองอย่าง มีอะไรอีกไหมอย่างอื่นพวกพระเครื่องพวกอะไรมี
พระไม่มี
มีแต่เป็น
มีพระพระองค์เล็ก องค์หนึ่ง แค่นั้น
แล้วอยู่ดีเราเข้าไปได้ไงอะพี่เห็นบ้านไม่ล็อกเหรอหรือ
ใช่บ้านไม่ได้ล็อก
ตรงนั้นเราผ่านบ่อยไหม
ไม่ไม่เคยไป
เอาเราไปทำอะไรวันนั้นตรงนั้น
ก็นั่งนั่งรถไปนั่งรถแท็กซี่ไปเข้าไปในหมู่บ้านเลย
อืม แล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลย
ไม่เห็นมีใครอยู่
ห้องเขาก็ไม่ได้ล็อกด้วย
ใช่บ้านไม่ได้ล็อก เป็นร้านอาหาร
เราเอาไปแล้วยังไงต่อไป
แล้วก็ไปขาย
ถ้าไม่โดนลูกนั้นไม่
ได้เท่าไหร่ประมาณกี่บาท
รวมเงินมีเงินสดด้วยเงินเงินสดประมาณหมื่นสาม
อ๋อที่ได้มา
ใช่
เงินสดแล้วก็ทอง
ใช่
มีเพชรไหม
ไม่มีค่ะ
เราขายไปขายได้แล้วประมาณเท่าไหร่ที่ไปขาย
ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทรวมเงินสดด้วยก็ประมาณแปดหมื่นกว่าบาท
อืม อันนี้ไปขายที่ไหนเป็นร้านทอง
ใช่เป็นร้านทอง
แล้วเราก่อเหตุทำไมพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย มีปัญหาเรื่องอะไรถึงว่าก่อเหตุลักทรัพย์เนี่ย
มีปัญหาเรื่องเงิน แค่นั้น
ติด ติดการพนันอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ติดการพนันไม่ติดยา
เงินเราเงินเดือนไม่พอหรืออะไรยังไง
ใช่
มีหนี้มีสินหรืออะไร
ไม่มีค่ะ
แล้วทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่
อันนี้ครั้งที่สอง ที่ทำใช่
สอง คือโดนจับมาเคยโดนจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะขอโทษผู้เสียหายอะไรไหม
ก็อยากจะขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนาจริงๆที่จะทำแบบนี้
คือเดินผ่านแล้ว มาคิดขึ้นมาเองหรือยังไงตอนนั้น
ใช่ ก็เดินเข้าไปในบ้านเขาเลย
ไปคนเดียวเลยนะ
ใช่ ไปคนเดียว
ก็คือเราเอาเงินมาเลี้ยงชีพปกติ
ใช่ค่ะ
ปกติอยู่กับใครพี่
อยู่
มีครอบครัวไหม
มีครอบครัว แต่ว่าไม่ได้อยู่กับ บุตร ไม่ได้อยู่กับลูก
ก็คือเราตัวคนเดียวนะ
ใช่
อยู่ที่ปทุม
ตอนตอนแรกกับบ้านอยู่ที่ปากเกร็ด
อืม
อันนี้
อ๋อหลังก่อเหตุไปก็เลยไปปทุมเลย
ใช่
ก็ไปทำงานปกติ
ใช่
คือพอเราก็ตามกล้องก่อนทีเนี้ยก็เออสืบเขาก็สืบสวนปากเกร็ดเขาก็ตามกล้องไปว่าเออเออขโมยเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ไปลงที่เซ็นทรัลเวสเกตพอลงที่เซ็นทรัลเวสเกตเสร็จน่ะ เราจำได้เลยว่าเงินในเก๊ะเราที่มันขโมยไปอ่ะมีอยู่หมื่นสามหนึ่งหมื่นสามพันบาท อ่าทีเนี้ยเขาก็เลยตามตากล้องไปอีก ตามไปข้ามสะพานสะพานเวสเกตไปอ่าไปทำไปฉีดโบท็อกเอาเงินขโมยเนี่ยหมื่นสามเนี่ยไปลงคอร์สที่โบท็อกแห่งหนึ่งที่คลินิกแห่งหนึ่งตรงบางใหญ่อะ
อืม คือเงินหมื่นสามนี่เราฉีด
เป๊ะเงินหมื่นสามเป๊ะลงคอร์สฉีดโบท็อก
เป๊ะเลย เขียนหน้า
ใช่ก่อนฉีดโบท็อกเขาจะต้องเปิดหน้าให้ดูไง
อ่ะ
อ่าก็เลยตำรวจก็เลยสืบต่อจากตรงนั้นได้เลยว่ารูปรูปพรรณสันฐานอะไรยังไง
อ๋อ
ก็ได้สอบถามผู้ต้องหาว่า ลักทรัพย์ไปเนี่ยถ้าทรัพย์ปัจจุบันอยู่ที่ไหนไปไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาก็บอกว่า เขาได้ทรัพย์ไปไม่ตามจำนวนจริงที่เราได้แจ้งไปที่เราหายจริง ใช่ครับก็คือเขาบอกว่าเขาได้ไปแค่สามอย่างจากสิบกว่ารายการอะไรประมาณนี้ครับ ก็ บอกว่าเอาไปขายที่ร้านทองที่แถวบางใหญ่ ครับ ก็เป็นจำนวนเงินเขาบอกว่าเบ็ดเสร็จรวมกับเงินสดที่ได้ไปเป็นจำนวนแปดหมื่นซึ่งตามจริงมันจะประมาณสามแสนกว่าบาทในในในมูลค่าทรัพย์ อ่าก็ ตัวผู้ต้องหาเขาก็บอกว่า เขาเห็นประตูบ้านเปิดอยู่กับร้านข้าวเปิดอยู่เขาก็เดินเข้ามาเลยก็มาก่อเหตุเลยไม่ได้รื้อค้นห้องไหนเลยก็คือจงเจตนาเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ เอาทรัพย์สินแค่ตรงส่วนนั้นไป ครับประมาณนี้ ยังครับยังยังยังไม่มีได้คืนเลยครับเขาก็แจ้งว่าเขาได้ไปแค่สามอย่าง ครับนอกนั้นเขาก็ไม่ไม่ได้ยอมรับว่าเขาเอาไปเพราะว่าแต่ของที่มันหายไปมันอยู่ในจุดเดียวกันหมด ใช่ฮะ มันก็ต้อง
คือ
หายไปทั้งหมด ทางเกณฑ์นั้นเลย ใช่ฮะแต่เขาบอกเขาได้ไปแค่สามอย่าง
แล้ว แล้วร้อยเวรเขาได้ของคืนอะไรมามาบ้าง
ไม่มีครับเท่าที่คุยเบื้องต้นยังยังยังไม่ได้ถึงขั้นตอนนั้นใช่ครับ
ยังไม่มี
ก็รู้สึกดีครับที่ว่าผู้กระทำผิดได้ โดนถูกจับกุมเพราะว่าไม่ถ้าปล่อยไปก็ไม่รู้จะไปดำเนินการทำอย่างนี้อีกกับที่ไหนบ้าง ครับแล้วก็ต้องขอบคุณกับทีมสืบสวนสอบสวนปากเกร็ดด้วยครับที่ดำเนินการจับกุมได้รวดเร็ว ครับ ก็เห็นว่าทำ เหตุแบบเนี้ยมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วเข้าออกคุกมา สามถึงสี่ รอบก็ เข้ารอบนี้ออกมาก็ขอให้ พอได้แล้วกับพฤติกรรมนี้เพราะเห็นว่ามีลูกมีอะไรด้วยก็มันก็หนักใจทั้งญาติพี่น้อง ทั้งอะไรแล้วก็ลูกลูกเต้าก็ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องดูกันแล้วก็ลูกก็เห็นตัวอย่างพ่อแม่ที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้เป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกและสังคมครับ